ไพ่จะบอกอะไรคุณเรื่องความรักนะคะไพ่หมอดาวจะบอกอะไรคุณกับความรักของคุณครั้งนี้อุ้ยนะคะ รักครั้งนี้เหมือนแบบถูกอกถูกใจกันนะคะ ต่อให้พวกคุณเนี่ยเจอกันโดยบังเอิญนะแต่ก็เป็นคู่รักที่นะคะ ใจตรงกันนะคะ เจอกันแบบฟุกๆเจอกันในสถานที่หรูหรามากๆริมแม่น้ำหรือตึกสูงหรือเจอกันด้วยเหตุบังเอิญใดๆก็แล้วแต่นะคะแต่เป็นรักที่นะคะ ใจตรงกันนะคะคุณสองคนนะคะเจอกันนะคะแต่มันเป็นรักครั้งใหม่ นะคะเจอกันแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยนะคะมาดูใบที่สอง อ้าว แต่คุณมองว่ารักของคุณครั้งนี้มันมีคู่แข่ง แต่คุณก็พร้อมนะคะพร้อมจะสู้นะคะเพราะว่าใจมันใช่แล้วอ่ะมันเจอคนที่ใช่แล้วอ่ะนะคะถึงคุณจะมองว่าคุณมีคู่แข่งแต่คุณก็มองว่ายังไงฉันก็ต้องสู้นะคะมาดูใบที่3นะคะยังไงต่อนะคะ ความรักของคุณจะยังไงต่อนะคะ ว้าวนะคะเป็นรักที่มั่นคงแล้วแหละนะ บางคู่เนี่ยอาจจะพากันไปจองบ้านนะคะสร้างบ้านแปลงเรือนหรืออาจจะนัดกันนะคะมีงานมั่นงาน หมายงานมั่นงานหมายหรือว่าตกลงใจกันว่าจะมีงานแต่งเกิดขึ้นแล้วแหละนะคะเป็นรักที่นะคะ มีคู่แข่งแต่ว่าเขาก็เลือกคุณนะคะเป็นความรักที่เจอกันแบบฟุกๆเจอกันแบบไม่ได้ตั้งใจพรหมลิขิตเนาะนะคะ เมื่อคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะต่อให้เจอกันแบบ ฟุกๆแต่ก็เป็นรักที่จริงได้นะคะ จะมีงานมั่นงานหมายงานแต่งเกิดขึ้นแน่นอนบางท่านอาจจะจองบ้าน เป็นเรือนหอแล้วแหละนะคะขอให้ความรักของคุณนะคะสมหวังแล้วก็แฮปปี้นะคะถ้าใครมาเจอคลิปนี้นี่คือความรักของคุณแน่นอนถ้ายังไม่ได้เจอคุณจะได้เจอเร็วๆนี้และเป็นรักแท้แน่นอนนะคะได้แต่งงาน